สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมุมมือใหม่ สำหรับนายต้มโจ๊กวันนี้ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาครับว่าวิธีการเตรียมเครื่องต้มยำ จะต้องทำอะไรยังไงบ้างก็วันนี้ครับ เดี๋ยวโจ๊กจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบกันสำหรับมุมมือใหม่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เก่งแล้วชำนาญแล้วทราบแล้วก็ดูเป็นความบันเทิงไปแล้วกันนะครับพอดีมีคนเขาถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็เดี๋ยวโจ๊กจะจัดการให้ ส่วนผสมหลักๆเลยก็จะมีนี่ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันแน่นอนอันนี้3อย่างมีแน่ๆทุกๆต้มยำควรจะมี3อย่างนี้นะครับ สำหรับโจ๊กต้มยำจะมีหอมแดงด้วยสัก 1-2 หัวหัวประมาณขนาดนี้นะครับ มะเขือเทศ พริก จินดาแดง แล้วก็มะนาว ต้นหอมผักชีหรือไม่ก็เป็นผักชีฝรั่งแต่ ผักชีใบเลื่อยครับยาวๆผมเลื่อย แต่วันนี้โจ๊กมีต้นหอมผักชีแล้วจะใช้ต้นหอมผักชีก็ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการหั่นการเตรียมแล้วกันครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ก็เป็น วิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากข่ากันเลยนะครับ นี่นะครับข่าคือจริงๆแล้วข่าเนี่ย วิธีการทำต้มยำจริงๆแล้ว มันจะมี2ลักษณะคือการหั่นเป็นท่อน แล้วก็ทุบ แต่สำหรับวันนี้ โจ๊กจะ อธิบายในทางของการทำที่หอพักหรือคอนโดที่มัน ใช้เสียงมากไม่ได้ก็จะเป็นวิธีการหั่นนะครับ อย่างหั่นเนี่ย เราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนิดนึงครับอย่างนี้ฮะ นี่นะครับเหมือนร้านต้มยำที่เขาทำขายเลยครับ หั่นเฉียงลงนิดนึงนะครับ จะได้ประมาณอย่างนี้ นี่นะครับ สำหรับข่า เวลาเลือกข่าเราก็เลือกข่าอ่อนนิดนึงครับเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งหลายๆคนเลยแหละคนรอบๆตัวโจ๊กก็ชอบทานข่าหลายคน ต่อไปเป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้เราจะแกะเปลือก เราก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับอันนี้คือโจ๊กยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวโจ๊กจะแกะแล้วเดี๋ยวโจ๊กจะล้างด้วย คืออันนี้มาดิบๆเลย คือแกะให้มันเหลือนวลอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเราจะได้มาแบบนี้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโจ๊กล้างก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ล้างนะครับอันนี้ตะไคร้เหมือนจะโดนแมงทาน ถ้าแมงทานได้เราก็ทานได้ <laughs> ในมุมคติของโจ๊กคือ แสดงว่ายาฆ่าแมลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราจะได้มาแบบนี้นะครับส่วนที่แข็งตรงนี้เราจะไม่เอา นี่นะครับ ส่วนตรงนี้เราไม่เอา เราจะปาดลักษณะแบบนี้นะครับตัด เฉียงลงไปก่อนเลยให้เป็นหัวแบบนี้นะครับ ส่วนนี้เราไม่เอาเราทิ้งไป แล้วเวลาเราหั่นอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ก่อนตัดออกไปก่อน หั่นให้มันชิ้นใหญ่นิดนึงเพราะว่าเวลาที่เราคนที่ไม่ทานนะครับเวลาเขี่ยออกจะได้เขี่ยง่ายๆก็ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ตัดหัวนะครับตะไคร้เราไม่ได้ใช้ตรงหัวมันแข็งเกินฮะ แล้วก็นะครับจับอย่างนี้แล้วก็ หั่นลงไปเลยนะครับ เราจะใช้ถึงประมาณเท่านี้ครับ ดูวงจากข้างในมันถ้ามันเป็นเขียวๆหมดแล้วเนี่ยคือไม่โอเคละ เราก็จะได้ตะไคร้มาแล้วข่าตะไคร้ ในส่วนของใบมะกรูดนะครับเดี๋ยวเด็ดออกจากก้านก่อน ก็คือประมาณนี้แหละ วันนี้ใบมะกรูดค่อนข้างเล็กนิดนึงซื้อที่ตลาดมา ประมาณนี้นะครับ วิธีการคืออย่างนี้นะครับมันจะมีสี่ส่วนในหนึ่งใบแกนกลางเราจะไม่เอานะครับ เราจะดันดึงออกจากฝั่งนี้ถ้าเราดึงฝั่งนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างฉีก ดึงฝั่งนี้นะครับจับอย่างนี้แล้วก็ เราออกไปฮะ นี่ครับนี่คือหนึ่งส่วน สองส่วน กลับด้านมาครับ เนี่ย หนึ่ง สองรวมเป็นทั้งหมดสี่ส่วน แกนตรงกลางมันก็จะหายไปเลยครับ ง่ายๆวิธีนี้ นะครับ คืออันนี้มันเป็น ด้านล่างของใบคือด้านกกของใบครับด้านโคนของใบ เราจะดึงออกทางด้านนี้ คืออย่างนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้เราปุ๊บเรากลับมาด้านนี้เอาด้านกกไว้ด้านบนแต่เราดึงออกเหมือนเดิมนะครับโดยที่เราดึงออกทางนี้ นี่ฮะ เราก็จะได้ใบมะกรูดมาเรียบร้อยประมาณนี้ สำหรับทำต้มยำหรือว่าใส่ในผัดเผ็ดผัดอะไรก็ได้ครับประมาณนี้เลย โอเคผ่านไปสำหรับใบมะกรูดนะครับ หอมแดง หอมแดงแกะ เปลือกมันนะครับออกนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่หอมแดงเนี่ยถ้าเราซื้อมาเก็บไว้หรือเราซื้อที่ตลาดมาครับเปลือกมันมักจะมีราอยู่ เราต้องล้างแล้วก็แกะออก ให้มันเหลือถึงขอบที่มันเป็นสีม่วงๆชมพูชมพูแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราตัดขั้วตรงนี้มันออก ตัดหัวท้ายเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ใช้มีด ขนาดใหญ่หน่อยหนึ่งวางลงไปแล้วมือกดลงไปฮะ ให้มันแตกมาแบบนี้ มันทำให้ กลิ่นหอมและส่วนต่างๆของหอมมันแตกออกมาด้วย ประมาณนี้ ตัดนะครับหัว ตัดออกสองฝั่งแล้วก็ กดลงไปนะครับสำหรับทำต้มยำ ปาดก่อนก็ได้ครับเพราะว่าปาดมันจะแกะง่ายกว่าเดิมนิดนึง ครับตรงแข็งๆตรงหัวนี่เราไม่เอา เราปาดออก แล้วเราก็ กดลงไปครับ นะครับกดลงไป ประมาณนี้นะครับ มะเขือเทศ ง่ายๆเลยมะเขือเทศ ส่วนใหญ่เราจะหั่นเป็น4ถ้าลูกประมาณขนาดนี้นะครับไซส์ประมาณขนาดนี้ ก็คือดูจากขั้วมันนะครับก็ นะครับแล้วก็หั่นกลางอย่างนี้ ที่เราหั่นแบบนี้เราไม่คว่ำหั่นแบบนี้เพราะว่าถ้าเราคว่ำหั่นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเอาไปทำยำหรืออะไรก็ช่างพอกดไปอย่างนี้ครับข้างล่างมันจะเละง่ายฉะนั้นเราควรจะหั่นแบบนี้นะครับเพราะฝั่งนี้จะแข็งกว่า นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ มะเขือเทศต่อไปเป็นมะนาว การหั่นมะนาวเขาเรียกวิธีนี้ว่าหั่นตามแกน ไม่หั่นขวางอย่างนี้นะครับ เราจะหั่นตามแกนเอาขั้วออกไปก่อน หามะนาวถ้าเราอยากให้ได้น้ำเยอะๆก็นวดก่อนครับ ให้กลีบเล็กๆในมะนาวมันแตกออกมาครับมันจะได้น้ำที่ค่อนข้างฉ่ำ ประมาณนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเวลาเราหั่นนะครับเราจะหั่นออกเป็น3ส่วนตามแกน ฝั่งนี้คือกินฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แกนจะอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็ นะฮะหั่นออกไปแบบนี้ พลิกออกมา ให้เป็นลักษณะนี้ครับแกนจะอยู่ตรงกลางเสมอนะครับจุดหมุนของแกนจะอยู่ตรงกลางเสมอ นะครับเราก็วางลงไปแบบนี้นะฮะ มันจะตัดแกนออกอีกทีหนึ่ง จะได้3ส่วนแบบนี้ นะครับแกนก็ทิ้งไป แล้วก็เขี่ยเม็ดออกนิดนึง ถ้าเราจะเอาไปใช้นะครับ วิธีนี้จะทำให้ ได้น้ำ จากมะนาวคุ้มค่าที่สุด สำหรับการทำอาหารด้วยความรวดเร็ว สังเกตได้ถ้าแม่ค้าส้มตำไปสังเกตได้ครับทุกร้านจะหั่นประมาณอย่างนี้ฮะ นี่ครับ ต่อไปเป็นต้นหอมผักชีต้นหอมก็ง่ายๆครับ เราเก็บปลายก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ ตัดส่วนรากออกนิดนึง อย่างนี้นะครับ ถ้าใส่ต้มยำก็หั่นประมาณสัก1นิ้ว นี่ครับ ก็จะได้ส่วนของต้นหอมแล้ว ผักชีนะครับ เราจะตัดตรงขอบตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บรากไว้ รากนี้สามารถเอาไปทำน้ำซุป อะไรพวกนี้ได้แล้วก็โขลกใส่น้ำจิ้มได้ หมักเนื้อสัตว์ได้ เช่นกันครับ ประมาณสัก1 นิ้วถ้าใส่ต้มยำนะครับให้ชิ้นมันใหญ่นิดนึงว่าถ้าเราใส่เล็กๆไปอะครับ เวลาใส่ไปแล้วมันจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ มันจะเละรวมกันไปเลย นะครับ พริก ก็นี่เลย จินดาแดง เอาคั่วออกนะครับ นี่ ปั๊บ ถ้าเราใช้มีดทุบก็คือกดลงไปแบบนี้ครับ มันก็จะแตกใช่ไหมฮะแล้วก็หั่น อย่างนี้สักทีหนึ่งก็ได้ นี่นะครับ หรือถ้าทุบมันดังเราก็ใช้มือกดแบบนี้ฮะ มันก็จะแตกเหมือนกัน นี่นะครับกดลงไป แล้วก็อาจจะหั่นอีกทีก็ได้แล้วแต่ครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆไม่ต้องใช้ครกสากอะไรมาตำให้เสียงดังครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วส่วนของพริก ก็จะประมาณนี้ครับ การเตรียมเครื่องต้มยำ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ เพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำอาหารก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ วันนี้คงต้องเท่านี้นะครับเดี๋ยว เราจะพยายามหาความรู้สำหรับมือใหม่อะไรแบบนี้ทริคต่างๆเล็กๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆบ่อยๆครับสำหรับมือใหม่ที่ เพิ่งเริ่มหัดทำอาหารมาแชร์ๆกันครับผม ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องโจ๊กด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ